ในที่สุดมันก็มาครบอ่ะ ชิน มามาครบเลย ครบตี้นะ
เกมยังไม่ตาย เหี้ยไงแดกแล้วดูบุหรี่
<laughs>
This is your champion.
It all ends the same way. With me observing.
เมื่อกี้พี่เห็นมันมันตั้งชื่อว่าชีเฉียงช้างขี้เหรอ มันตั้งชื่ออย่างนั้นจริงเหรอ
Valkyries, Jumpmaster Actual.
เห็นบอกว่าอะไรนะ Call of Duty จะ
Follow my heading.
มีลัมโบ้เข้ามาด้วย
Three down and locked.
skin อะ
Let's land over there.
ตัวละครตัวละครไม่ก็ไม่ตัวละครก็
โมบายด้วยใช่ปะ
skin ฮะ
ใน
อะไร
ในเกมไหนบ้าง Warzone
เออ Warzone เห็นบอกจะมีตัวละครแลมโบ้อะ
มามันมาไม่ถึงหรอ
ลัมโบ้ ตะรัตตะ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 เลย
มาพร้อมกับแกตเอนะ แอล เอ็ม จี ของโมเดิร์นอะ
มันควรจะต้องคู่กับ เอ็ม หกสิบในยุคเปิดสูง
มันต้อง เอ็มหก เออมันต้อง เอ็ม หกสิบนะ
เออ เอ็ม หกสิบในในภาค Black Ops อะเข้าสุดแล้ว
ตัวนี้เก็บเวล
รัตตะตะตะ
เอ็ม หกสิบอยู่อะ
มันก็ damage หนักอยู่พี่ถึงมันจะยิงช้าแต่ damage มันหนักมากเลย
แต่มันเบากว่าไอ้สโตนเนอร์
คือ Stoner มันรัวแล้วมันแรงกว่าใช่ไหม
ยอด
แต่จะคุมยากกว่า ลงนี่แล้วกัน
เอ็มจีสามสิบ
อืมโอเค ชิ้นแยกไปลงบ้านนี้ไปที่บ้านนี้ไปกลาง
เป็นพี่กูกูลงฮอตโซน
แล้วก็สแลป โอเค ของดี โอ้ พี เค
โอฮายโอนี่จัง
เออเออ
โอ้ เห็นบ่อยมากเลยจีเนโอไฮโอนี่จัง ตัวเบลเลอร์เลย
ไอ้ที่เอาไปพากย์เสียงอะ
เออ
อ้าว
strong
กูขอ
คาร์เบอร์คาร์เบอร์
โอ้ครับเบอร์
ใครไม่เอาพี่เนมเล่นพี่เนมเล่นอ๋อชิ้นชิ้นเล่นใช่ป่ะอ๋อชิ้นเล่น
ขอขอ เออ
โอเค
หรือพี่เนมจะเล่น
ไอ้ ไม่ไม่ไม่เล่น
จะได้สักหกคูณสองอ่ะเฮ้ย โหทิ้งของทีหนึ่งแม่งเหมือนมีคนยิงมา
มันตึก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 
เออตึกตึกตึก
เขายิงได้ยิงเลยไหม
เออเอาให้โดนหัวเอาให้ดาวอ่ะคือคือกำไร
ถ้าไม่โดนก็โทษพี่เนม
เอ้า
เก็บกระสุน โหแล้ววงบีบไปตรงที่เรามาเอ้ยไม่ใช่คนละที่
หกสิบ หกเนื้อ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 
นี่นี่ โอ้ยมีโอ้โห
เนื้อนะตัวนั้นเนื้อนะ
ซ้ายมีนะซ้ายมีเอ้ยขวาขวาขวาพูดผิด
ขอบคุณขอขอโทษที่บังพี่เนม
ขวามีเด้อขวามี
Watch yourself.
โอ้นี่ไงบอกแล้วขวามีเฮีย
เยอะ
Bogey there.
หกสิบหกสิบ
Charging my shield.
อุ้ยโหยเฮ้ย
เสีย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 ดอกเสียดอกเยอะมาก
เก็บไปยิงตัวด้านล่างนี่ไงนี่ไงวิ่งอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่หลบหลบหลบเลยหลบเลย
I'm hurt. Using a Phoenix kit.
อ้าวโดนอ้า
โอเคเรียบร้อย
อ้าว เอ้ยก็แตกก็แตกก็แตกตัวอะไรไม่รู้ลืมดู
Fox three, sending.
เบิร์ดไปแล้วเบิร์ด damage ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสันก็แตกฮอลิสันก็แตกฮอลิสันก็แตก
สวยสวยสวย
ร้อยยี่สิบ
ระวังระวัง
ตัด โอเค
ค่อยๆดันปาระเบิดปาระเบิดสะกดไป
Frag out.
มีระเบิดปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างล่างล่าง
Eat a thermite grenade.
เรา
ล่างล่าง
เราจะเอาไงเราจะเอาไง
ขึ้นมายัง
เนี่ยเสียงอยู่แถวนี้
เดี๋ยวก็ต้องเข้าวงอ่ะ
Got another bandit.
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
Wings out.
ตรงหลังหินนั่นเลยพี่เนมระวังเลย
Ten seconds remain. The ring is close.
เอ้ยเราต้องเข้าวงว่ะ ulti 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 ผมมาเร็ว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 
ไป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 
Five, ready to scorch for burn. Burn is good.
นี่ไงเปิด map หาทูเปิด map ยังถูกวิธีปู้ดีไม่มีคาร์เบอร์ไม่งั้นยิงยิง เดี้ยงแน่เลย
Should air pressure drop, oxygen masks will be
ดีได้นะ
ลงบ้านลงบ้าน
provided. If you're
ได้ต้องลงบ้านอยู่แล้ว
small child, this is a blood sport. What's wrong with you? Hey, ring's closing and we are all in the danger zone.
เยี่ยมงยิงเราใหญ่เลย
เกาะยังไม่แดงเลยพวกเราอ่ะ
ไหวโต๊ะ
Wings up.
ชินต้องชินต้องเอาให้ได้สักตัวชินยิงเกาะแตกทั้งส่วนใหญ่ใช่ไหมก็เจ็บเจ็บหนักเลยแต่ละตัว
ใช่
คูณสองไม่มีเลยเหรอจริง ลูกดอกที่จะหมดแล้วนะ
Wings out.
เฮ้ยมันยิงไปละ
เอาเอาละ
เอาแล้ว
เอาไงเอาไงเอาไงมันมันเข้าบ้านเนี้ย
Bandit close by, visual clear.
เขาเวท
Taking fire.
นี่ไงอุ้ยดาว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 
โอ้ดาวดาวละเวทเวทตัวหนึ่งนะเวทตรงนี้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวซ้ำให้ละ
thank you
เฮ้ยโดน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 เกือบโดนเอ้ที่ที่ข้างหลังจะมาที่ที่ฝั่งทางสองร้อยอ่ะ
นี่หลังนี่หลังนี่
เออตรงนั้นเวทตรงนั้นเวท
โอ้ใจหัว
มาว่ะ
แม่งลอดช่องสิงคโปร์เลยเฮีย
เออ เราโดนหลายที่เลยนะเนี่ยหลังหลังเหมือนหลังเราก็มานะ
เหลือตีหนึ่งที่สุดท้ายแล้ว
ที่สุดท้ายเหรอข้างหน้าเราเหรอ
Wings out.
ไม่หมดละทิ้งเลย
อะไรซาเบอร์นายอยู่ข้างหลังจริงนะ
หมดละ
ลูกดอก
forty-five to go.
ลูกดอกของลูก
Under fire.
ห้าสิบห้าสิบ
Fire.
โดนไหม ห้าสิบ
Talion bandit here. Recharging shields.
เอาเลยอะ
ยิงโดนวะพาวเลอร์พาวเลอร์พาวเลอร์สู้ยากอยู่ มันรัวมันรัว เอาไงเอาไง
ไม่รู้อะ
ให้พี่เปิดแล้วตามไหมที่ตัวนี้ตัวเดี๋ยวพี่ยิงกดกดให้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยออกเทน แล้ว
Looky here, got a bandit.
หมดเดี๋ยวตายหมดอะตี
ตรงเนี้ย
อันนี้ตัวเดียวหรือตีหนึ่ง
สอง ที่พี่เห็นแล้วมีเวทกับน่าจะเวทกับออกเทน น่าจะใช่ตัวนี้เอาไง
ว่า
เราจะเอาไงดีใครมีระเบิดมีระเบิดอะไรปาได้ปา
ไม่รู้เลยอยู่ไหน
มาอยู่ข้างหลังมาอยู่มาอยู่ข้างหลัง
ในบ้านเหรอ
ยังไงถ้าจะบุกที่พี่เข้าไปแล้วกด skill Q นะ ไปละ
Wings up.
ไปละ
Dying outside the ring would be.
ยิงกดกดไว้เฉยยังไม่เจอน่าจะอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มาเอามา โอ้มันยิงกู
กินลงมาดิ
เออมี
เฮ้ยเฮ้ยหลังเรา help help
กำลังไปกำลังไป มีตัวอยู่ข้างบน
เออต่อย
ตัวอยู่ข้างบน
ไปไป
โอ้ยหลัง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 
ชินอย่ากวาดไปอย่าบังพี่
มาข้างหลังมาข้างหลัง
Reloading.
ขอฮิวก่อนเฮ้ยโดนวงโดนวงโดนวงออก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 โดนวงโดนวง ชินชิน
Wings out.
ไม่บัง
ชิ้นอะไรไม่ต้องเรียกกู ไม่ได้หวาน
นี่
บังให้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 
Fox three, sending the payload.
อยู่ข้างบน
เฮ้ยออกนอกวง
ไม่ต้องเลงแล้วมั้ง
เอาไปเก็บตรงนี้อีกแล้วอ่ะต้นไม้อะเดือต้นไม้
ได้
เดือต้นไม้ พี่เนมลงดีๆอย่าผ่านไฟตรงนั้นนะ ผ่านทีนี่มีมีน้อง
Dropping in, hang on.
กู report อ่ะ
<laughs>
Squads have peaced out.
มี scope อะไรอยู่ข้างใน
There's the second I needed.
กูขอส่อง skin พี่หน่อย
skin อะไร
เดินมุบเดินมุบ อย่าขยับอย่าขยับ
อ๋อ skin skin นี้
คือ drop ธนู
โบก็ไม่ใช่นี่มัน
drop drop
ไม่
drop ธนู
พี่อ๋อพี่จะพี่จะให้ผมเอางั้นเหรอจะ ปั๊ม
พี่พี่ดับอาเก้าดับอาเก้าดับดับอาเก้า
Next ring's not close, people.
ไม่ไม่เอาไม่เอาเก้าเก้าพี่มี red dot แล้วไม่จำเป็น
Later, champ.
ไหนลองดูหน่อยดิตัวอะไรนะเกม
There's a replicator coming in.
โอ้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 เก็บธนูเข้าไปในโอ้ ธนูยุค modern ไม่ใช่ละอันนี้มันยุคไหนละ อ้าวมีการดีดแล้วมีมีมีฝุ่น detail รายละเอียด เฮ้ยว้าว
There's a clueless bogey out there.
ไม่ได้หวั่น
เอาไงเอาไงให้พี่เออ
นั่นไง
พี่เนมจะเปิดก่อน
เหี้ย
เอาเอายังไงถามมาพี่เนมไม่ถาม
พี่เนม
Under fire.
เอเสียง Sentinel อะไรคือคำตอบ
พี่เนมจัดเลย เออเสกเฮียวคือคำตอบ
โอ้ยโอ้ยแต่ว่าโอ้อายุ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ทางทางแมนนู่
มาว่ะ อิชินมาว่ะชินวันนี้ชินแบบได้
พี่แล้วผมเปิดเพลงมูดอยู่ด้วยนะ
<laughs>
จริง
ระวังระวังระวัง
มาแล้วมาแล้ว
ว่ายได้โอ้นำไปเลยพี่นำไปเลยนำไปเลย
เอาไงเอาไงกลับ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 เปล่าหรือว่าไง
Good. We're all.
ครับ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 
เออเออ
กลับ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 อ้อมมาฝั่งนี้อ้อมมาฝั่งนี้ มันชุบกันเสร็จแล้วล่ะตีหนึ่งที่รู้มันเพื่อนมันต้องเติมละเสียเสีย
อย่างนั้นเราทำให้มันหวั่นละ
เราอ้อมมาทางนี้แทน
มันเสีย
ประเด็นคือเราอ้อม
มันเสียศูนย์แล้วพี่มันเสียศูนย์มันเสียศูนย์มันหวั่นมันหวั่น
Bogey spotted out there.
มันเสียศูนย์พี่มันเสียศูนย์
ชาร์จเลย
แปดสามแปดสามต่อแตก
สวยสวย
Is likely shift the delta in our favor.
เฮ้ยมันซิกแซกมันซิกแซก
เออ
New kill leader.
ห้าสี่ห้าสี่วิ่งมันจะดาวแล้ววะ
One Wings out.
โคตรโลเลย
เฮ้ยมันซิกแซก
Fox three, sending it home.
ผมใส่หลวงปู่เข็มมาแน่เลยอะนอกจากกันไฟกันกระสุนแล้วอีก กันกันลูกดอกด้วยคือยิงไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ถาดธนูโดน nerf อะดีนะมันถ้ามัน damage เจ็ดสิบเหมือนเมื่อก่อนนี้จบแล้ว
งั้นชาร์จรอแล้ว
ชาร์จปืนรอ
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Go for burn.
ปิ้ว
Heads up.
โอ้ยน้ำ
Rings
เอ้ยเฮ้ยบางบอกโดนแบบผมนึกว่าจะโดน
โอ้
This aircraft has several emergency exits, accompanied by choppy waters, molten
ไปจับจอง ที่แล้ว
โอ้ยไม่ไม่ได้จับจองที่แล้วตรงนั้นมีคนยึดไปละ
lava, internal bleeding.
เฮ้ยอย่าไปลงใกล้มันเดี๋ยวไม่อยากตาย
พี่เนม พี่เนม
Two squads left.
มันมันอยู่ตรง นั้นอะ
Don't bail out on me now.
สองตี้ตี้ตี้บนตี้บนดาดฟ้า
ฮะ มันคือ
Get ready, squad. Got a bandit here.
ตัวหนึ่ง
ยิงก็บอกด้วยนะ
<laughs> พี่ชิ้นคำตอบเขาก็คือเสียงปืนไง
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าวรีดี้
มันมันสูงกว่ามันสูงกว่าเอาจริงดิ มันสูงกว่านะพี่พี่เนมไงผมบอกว่ามันสูงกว่า
มันเป็น เกม
พี่จะเอา มันเอาแน่มันมาแน่
โอ้พี่เดียวอย่าไปสู้อย่าไปสู้มันโปรโปร พี่เนี่ยไปพี่เนี่ยไป
เรียนเรียนลงมาใช่ไหม
มันมันเออมันมีเนียนลงมาแล้วมันอยู่ชั้นนี้
Looky here, got a bandit.
ไปเลย
In progress.
ปาระเบิดหยอดไปแล้ว
Thermite.
ปาระเบิดหยอดเข้าไปในบ้านแล้ว
Inside the next ring.
ปาปาหยอดเข้าไป
How serendipitous.
ตรงนั้นก็มีนะแต่เราแต่เราเอาที่ที่ใกล้ๆที่ได้ก่อน
Got a bogey on my marker.
โอ้โหสุดจริงว่ะ เหลือแค่สามตี้แล้วดูแต่ละตี้ไม่ ยิงคมๆทั้งนั้น
คิวก็จะหมดแล้ว
เรา
โอ้ย
เอ
วู้ชิวไม่มีชิวเลยละโอ้ครับ
ออกซ้ายเนี่ยคือออกซ้ายไปดีกว่า
Enemy over there.
เอาเอาเดี๋ยวผมขอฮิวก่อน
Recharging shield.
ชาร์จกอก่อนจริงๆแล้วธนูผมยิงนัดหนึ่งอีโวม่วงเลยเนี่ย ก็แตกตัวหนึ่งเกาะอีโวละ ขอขอเกาะเล็กหน่อยได้ไหมขอเกาะเล็กหน่อย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ระวังข้างๆตรงนี้นะระวังตรงนี้นะมันเหมือนมีเหมือนมี
Bogey in my crosshairs.
ไอตีนั่นนะอาจจะวิ่งลงมาก็ได้ มาแล้วมาแล้วหลังจะมาแล้ว
Recharging shield.
ไม่ชาร์จเกาะแล้วมาแล้วมาแล้วมาหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
เอาวงเอาวง
โอเค
How to เข้าวงพี่ มันดักหน้าดักหลังเลยนะตอนนี้
นี่ก็ต้องเข้าอ่ะ
Another squad attacking us.
โอ้ย
โอ้โหกูตาย
One sec.
ไม่ได้จะฮิวเอ้า จะฮิวเกาะใหญ่บัวสวยจีจี
ตื่นมา
หมดจบ จบเลย
ก็ใหญ่สิ มาเฮล เรียมเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
จบแล้วล่ะ มันจบแล้ว เราโดนเราอยู่ระหว่างกลางเลยจ้ะ